อันนี้คือศรัทธาหรือปาฏิหาริย์ครับพี่
ทั้งหมด ก็
พี่เรียกว่าอะไรครับพี่
ทั้งหมดในวันนี้ก็ ผมเรียกมันว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของความเป็น สโมสรฟุตบอลของประเทศไทย แน่นอนครับเรามาในสภาพที่เป็นรอง ผมบอกไว้แล้วว่า เรามีความมุ่งมั่นที่จะเข้ารอบมากกว่า FC Seoul แล้วก็บอกไว้แล้วว่าเมื่อไหร่ที่เราเกินร้อยเราเต็มร้อย เราเล่นให้แฟนบอล ยอมรับผลจะเป็นอย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้ก็เป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่งซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า ตัวแทนจากสโมสร ของประเทศไทยก็ไม่เป็นรองใครในเอเชียขอบคุณทุกกำลังใจครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับศรัทธาและความเชื่อมั่นที่มีต่อทีม แม้ว่ารอบ 16 ทีมจะเป็นไปด้วยความยากลำบากกว่านี้แต่ว่าผมเชื่อว่าเราจะทำได้ดีกว่านี้เมื่อเราได้ผู้เล่นตัวหลักกลับมา วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณจริงๆครับ